สวัสดีนะครับ สวัสดี กับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้วันที่ 18 เดือน 8 ปี 66 กับแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ ในการทำคลิปเนาะหรือกดติดตามนะครับผม FC ที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามให้เชฟหนุ่มด้วยครับกดใครใจดีนะก็ช่วยกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมช่องเราจะได้ใหญ่ๆมีผู้ติดตามเยอะๆขึ้นเนาะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผม ครับผมสำหรับลาวพัฒนาเดี๋ยวเราจะสรุปผลของวันที่ 16 ที่เชฟหนุ่มให้ไปก่อนนะครับผม แล้วก็สรุปผลเนาะ แล้วก็ฝากไว้กับบ้านโชคอนันต์999นะครับผม ครับผมใคร มีตัวเลขแล้วได้แนวทางแล้วสนใจอยากลงทุนอยากเสี่ยงโชคเชฟหนุ่มก็ฝากไว้กับบ้านโชคอนันต์999นะครับกดที่ลิงก์ที่เชฟหนุ่มแปะไว้ให้นะครับผม ครับผมสรุปผลของวันที่ 16เชฟหนุ่มให้เด่นที่0 2 7วิ่งลูดที่0ผลหวยลาวออกชุด6ตัว2 9 1 6 9 7ชุด4ตัวก็จะเป็น1 6 9 7 3ตัวก็จะเป็นนะครับ6 9 7แล้วก็97เนาะส่วนล่างก็จะเป็น16เชฟหนุ่มตัวเด่นเชฟหนุ่มมา7เนาะมา7มา2ก็มาแต่ไปอยู่หน้ามา7มา2แต่จับคู่ให้ไม่เข้าดูมันออก97เชฟหนุ่มมีแค่71 72 73ไม่มี97เนาะก็ต้องขอโทษขออภัย FC ครับมาเด่นแค่ตัวเดียวเนาะส่วนวิ่งรูดไม่เข้านะครับผม ครับผมตามต่อกับวันที่18ครับกับเลขธูปท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ครับผมสำหรับตัวเด่นของวันที่18เลขธูปนะครับเด่นที่4นะครับผม4 5แล้วก็9นะครับผม วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดที่9นะครับวันนี้ เชฟหนุ่มก็จะจับคู่ให้ก็เป็น91 92แล้วก็93นะครับผม ส่วน5ก็จะเป็น57 58แล้วก็59นะครับ 47 48 แล้วก็ 49 นะครับผม ใครชอบก็ลองตามนะครับ ลองไม่ชอบก็ผ่านเนาะ คู่เบิ้ลก็จะเป็น 99 55 แล้วก็ 44 นะครับ ชุด 3 ตัวของเรา จัดไปที่ 9 4 5 9 9 5 แล้วก็ 4 4 5 นะครับผม หวยลาวมันชอบเบิ้ล ไม่เบิ้ลก็หามเนาะ ครับผม วิ่งรูด 9 ครับวันนี้เชฟหนุ่มชอบ 9 นะครับ แต่ทุกตัวก็เด่นหมดนะครับ แต่ที่ชอบพิเศษก็คือ 9 99 91 92 93 นะครับผม แล้วก็ 49 เนาะ เน้น 9 นะครับผม อ้าว ตัวนี้ 44 นะครับ ไม่ใช่ 49 เขียนแหมมือนี่ ครับผม ใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะครับ คู่ 3 ตัวก็ อ้าว ปะโถเอ้ย 9 4 5 นะครับ แหม มือเนาะ หรือว่าจะออกตัวนี้ 945 นะครับผม ครับผม ชอบก็ลองตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ได้ตัวเลขไปแล้วก็ฝากไว้กับบ้านโชคอนันต์ 999 นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีนะครับ ขอให้แฟน FC ทุกท่านโชคดีนะครับผม